วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานแท่นนวดแม่เหล็กบำบัดในการบรรเทาอาการปวดศีรษะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้เองที่บ้านเลยค่ะ โอเค มาดูกันทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมานวดตรงบริเวณ ด้านข้างลำคอ นะคะ ด้านข้างลำคอตรงเนี้ย ในแนวนี้เนาะ จริงๆเราต้องนวดทั้งสองข้าง เดี๋ยวเรามาทำข้างนี้กันก่อนค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ จับ วิธีในการจับจริงๆมันจับได้หลายแบบนะ อันนี้เราจะใช้เป็นนิ้วชี้ค่ะ จะเป็นตัวนำในการส่งแรงต่างๆ บังคับทิศทางนะคะ แล้วก็ให้ส่วนปลายเนี่ยอยู่ในอุ้งมือของเรานะคะ จะทำมือนี้ก็ได้ มือนี้ก็ได้ แล้วก็จับ นิ้วที่เหลือก็จับตรงด้ามนะ นิ้วโป้งค่ะ อยู่ทางด้านใต้ช่วยส่งแรงออกไป โอเค มาดูกันนะคะ แนวนี้ เราจะ ทำการนวดคลายกล้ามเนื้อคอด้านข้างก่อน เบาๆนะคะ เราจะไม่ทำแรงเลย เพราะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวช่วยอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปกดแรงเลย เขาช่วยทุ่นแรงของเราได้เป็นอย่างดี แค่แตะแล้วก็รูดขึ้นรูดลงค่ะทุกคน ถ้าเรารูดไปนะคะ แล้วเจอกล้ามเนื้อที่มันเป็นก้อนเกร็งนะ เราก็สามารถที่จะเน้นเป็นส่วนๆได้ อย่างเช่นตรงเนี้ย เราเน้นไปขึ้นลงขึ้นลง เป็นช่วงเป็นช่วงได้ ขึ้นลงขึ้นลง รูดลงไปนะคะ ให้ทั่ว โอเค ตะแคงศีรษะมา ฝั่งเดียวก่อนนะ แล้วเราก็จะ นวดให้กินพื้นที่ตั้งแต่ แนวตรงนี้ค่ะ หลังใบหูลงไปค่ะ ให้หมดเลย ถ้าฝืดไปใช้ออยล์ร่วมด้วยได้ แต่อย่าใช้จนมันลื่นเกินไปนะคะทุกคน จริงๆเขาสามารถใช้ได้กับหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็น คอบ่าไหล่ศีรษะแขนขา วันนี้เรามาสาธิตตรงบริเวณคอและศีรษะให้ดูค่ะ โอเค คลายไปสักพักกล้ามเนื้อเริ่มนิ่มลงนะคะ เดี๋ยวเรามากดจุดกันนิดหนึ่งตรงบริเวณใต้ฐานกะโหลกนะคะ กดลงไปใช้ จะสังเกตว่าหัวเขากลมนะคะมันจะลดการบาดเจ็บได้นะ มันก็จะไม่เกิดการถูเบียดเสียดสีกับผิวหนังใช่ไหมโอเค เราใช้ตัวนี้ค่ะวางลงไปนะแล้วก็กด ปึ๊บ 1 2 3 4 5นับแค่5พอค่ะแล้วก็เอาขึ้นนะคะ ตะแคงศีรษะไปนิดนึงแล้วก็กดลงไปนะคะ เราจะกดใต้ฐานของกะโหลกศีรษะ ตรงนี้คือฐานนะเราอาจจะใช้มือจับเช็คดูก่อนค่ะเช็คดูก่อนเราจะไม่กดลงไปตรงที่มันแข็งๆนะคะเพราะว่ามันคือกระดูกแต่เราจะกดทางด้านล่างเน้นย้ำว่าไม่กดแรง แท่นนวดเขามีน้ำหนักอยู่แล้วนะคะถ้าเราไปกดเขาแรงเกินไปเนี่ยบางทีแรงส่งเยอะเกินไปก็อาจจะอันตรายได้จะสังเกตว่าเห็นมือแค่แตะเลยนะคะแค่แตะแล้วก็ออกแรงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆค่ะทุกคน โอเค เสร็จแล้วค่ะเราก็จะค่อยๆนะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ย แนวหลังก่อนค่ะเริ่มจากแนวหลังสุดก่อนนะ ขึ้นมาด้านบนค่ะโอเคแนวแรกทีนี้แนวที่2ก็ค่อยๆถัด เข้ามานะแนวที่2ขึ้นลงขึ้นลง ถัดมาค่ะแนวที่3นะ ช้าๆค่ะไม่รีบ เหนือใบหู แทบจะไม่ต้องกดเลยค่ะ มันทุ่นแรงได้ดีมากๆนะคะมันมีความหนักอยู่แล้ว ไม่ต้องเหนื่อยเลยค่ะ นี่นะคะก็ขึ้นมา ให้ถึงตรงกลางเลย ด้านหน้ากันบ้างค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนที่เข้ามานะคะใครเข้ามาแล้วรับชมจากที่ไหนทักทายกันเข้ามาได้วันนี้มาสาธิตวิธีการใช้งานแท่นนวดตรงบริเวณศีรษะกันค่ะเราก็จะค่อยๆถัดไปนะคะค่อยๆถัดไป ตามแนวผมเลยค่ะทุกคนนะ แล้วก็ตะแคงศีรษะมา ลงมาทางด้านล่างค่ะ จริงๆแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหัวนิดนึงนะคะสำหรับตรงหัวเนี่ยจริงๆมันจะมีด้วยกัน3แบบนะคะแบบกลมแนะนำว่าเป็นแบบที่เหมาะสมกับการใช้งานตรงบริเวณศีรษะและใบหน้าเพราะมันมีความมนนะคะจะไม่เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นนั่นเอง โอเค คลึงให้ทั่วศีรษะถ้าเราสังเกตนะคะว่ามีจุดไหน ที่มันมีความเกร็งหรือตึงเนาะเกิดการกึกกักกึกกักเกิดขึ้นค่ะเราสามารถที่จะเน้นได้หรืออาจจะใช้นิ้วเราเนี่ย คลึงไปได้ช่วยได้นะ โอเคอ่ะมาต่อค่ะ ท่านนี้นะคะหมอก็จะมีคอร์สสอนไปให้ด้วยค่ะถ้าใครสนใจนะคะแท่นนวด1ชิ้นพร้อมกับคอร์สออนไลน์ที่กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมี10โรคที่อยู่ในคอร์สก็อย่างเช่นออฟฟิศซินโดรมปวดแขนชาแขนอย่างนี้นะคะก็จะมีอยู่ซึ่ง ก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ที่แถมไปให้ราคาค่ะ 1,990 บาทค่ะ นะคะ ช้าๆนะคะหมออาจจะทำเร็วเกินไปนะจริงๆแล้วว่าค่ะแต่ละแนวสามารถทำได้ 2-3 รอบเลยค่ะโอเคมาฝั่งนี้แล้วเราก็ตะแคงศีรษะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โอเคคลึงมาให้ถึงด้านบนเลยนะ โอเคอ่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะเราก็จะมา นวด คอกัน ให้ทั่วแนวคอตั้งแต่หลังใบหูไปนะคะตั้งแต่เนี่ยแนวหลังใบหูจนมาถึงด้านหลังค่ะ ใช้มือของเรานะจับค่ะ แล้วก็รูดไป ตรงนี้รูดขึ้นรูดลงได้ ถ้ามันฝืดเกินไปนะคะก็ใช้ออยร่วมด้วยได้ โอเค เมื่อเราคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเน้นใต้ฐานกะโหลกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นจุดที่อาจจะเมื่อเกิดการเกร็งนะคะ ก็ส่งผลให้มีอาการปวดศีรษะ ปวดร้าวขึ้นศีรษะปวดตุ๊บๆ อาการคล้ายกับไมเกรนได้ เป็นจุดที่เราจะต้องมาเน้นกันนิดหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ คลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะ แล้วมากดจุด ไม่แนะนำให้กดจุดก่อนนะคะให้คลายให้กล้ามเนื้อเตรียมความพร้อมก่อน แล้วเราวางเขาลงไปเฉียงเฉียงนะคะ สังเกตว่าทิศทางเนี่ยจะเฉียงเข้าหา ขึ้นมาทางด้านบนนะคะ เราจะไม่กดแบบนี้นะคะ เราจะไม่กดแบบนี้นะ แต่เราจะกดเฉียงขึ้นมาทางด้านบน ทิศทางแรงให้ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ อยู่ใต้กะโหลก ซึ่งตรงนี้เป็นในส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ ไม่กดลงบนกระดูกเด็ดขาดค่ะ แล้วก็กดลงไป แทบจะไม่ออกแรงเลยค่ะ แต่แรงที่ได้ดีมากๆ แล้วก็ด้วยปุ่มของเขาอะค่ะ ที่มันซอกเข้าไปนะคะ มันลึกเข้าไปตรงเนี้ยนะคะ มันจะได้แรงอย่างเต็มที่ โดยที่เราแทบจะไม่ออกแรงเลยค่ะทุกคน โอเค อ่ะ จุดแรกนะ อ่ะ จุดที่2ไปค่ะ กดแค่2จุดแต่นะคะ ได้ถึง6จุดเลย กด2ครั้งได้6จุดเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ อ่ะ คลายให้เขานิดหนึ่ง เสร็จแล้วอ่ะขึ้นมาด้านบนอีกรอบหนึ่งค่ะ เราก็สามารถที่จะมาเน้นได้ตรงไหนที่เขามีปัญหานะคะอ่ะ มาเน้นตรง โซนนี้สักนิดหนึ่งค่ะ ศีรษะ คลึงไปนะคะ คลึงไป ก็ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความจำนะคะ ขี้หลงขี้ลืม แนะนำเลยว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่เราจะเน้นค่ะ เน้นนะ ใครที่ซื้อไปแล้วเราก็จะแถมเป็นคอร์สให้ค่ะ มีทั้งหมด 10 โรคด้วยกัน ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับลูกค้ากับคนไข้ของเราได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ในกลุ่มน่าจะมีสักประมาณเท่าไหร่แล้ว 600 คนนะคะ ประมาณ 600 คนแล้วที่ซื้อแท่นนวดไปแล้วนะคะ ก็ใครอยากศึกษาการใช้งานนะคะ เรามีคู่มือต่างๆให้ สามารถที่จะทำตามได้เลย ทุ่นแรงได้ดีมากค่ะทุกคนนะ โอเค อ่ะ เรามากดจุดนิดนึง กดจุดตรงนี้ระวังเราจะไม่ใช้แรงที่เยอะเลยค่ะ อ่ะ ลากมานะคะ จมูก ตรงกลางกับตรง หูทั้งสองข้างค่ะ อ่ะ หาจุดตัดแล้วก็กดลงไปเบาๆนะ เบาๆค่ะ ไม่กดแรงนะ ประมาณสัก5วิก็พอค่ะ อ่ะ หรืออาจจะเน้นคลึงตรงนี้ก็ได้ขึ้นลงขึ้นลง เพื่อเป็นการกระตุ้น จุดนี้ในทางแผนไทยก็จะเรียกว่าจุดจอมประสาทนะคะ ในทางแผนจีนเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าจุดปลายหุ้ย กระตุ้นไปค่ะ กระตุ้นไป ช่วยเพิ่มความจำ ใครที่มีปัญหาขี้หลงขี้ลืมบ่อยๆนะ เน้นจุดนี้เลยค่ะ เน้นจุดจอมประสาทเลย ซื้อได้ที่ไหนคะ หมอลิสามีจำหน่ายนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อไปหมอมีเป็นคอร์สออนไลน์ให้ด้วย สามารถที่จะดูวิธีการใช้งาน ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 10 โรคเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวปวดไมเกรนออฟฟิศซินโดรม นิ้วชานิ้วล็อกค่ะ มีให้หมดเลยเป็นโรคพื้นฐานที่เกิดกันได้นะคะ ที่เจอกันบ่อยค่ะ นะคะ ตอนนี้ในกลุ่มของเราเนี่ยก็มีแล้วด้วยกัน 600 คนนะ หรือใครที่ซื้อไปยังไม่เข้ากลุ่มแจ้งหมอได้เลย ใครที่ซื้อกับหมอแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มวิธีการใช้งานนะ แจ้งมาหลังไมค์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเชิญเข้ากลุ่มนะคะ โอเค อ่ะ มาแถมให้นิดนึงค่ะ ตรงบริเวณใบหน้านะคะ ใบหน้าทุกคนเห็นไหม ถ้าไปนิดเดียวเขาได้ทั้ง3แนวเลย อ่ะ ถ้าไปแบบเนี้ยได้ทั้ง3แนวเลย นะคะ ใบหน้าเนี่ยจริงๆเราเริ่มมาจากด้านล่างดีกว่านะคะ ด้านล่างเนาะ โอเค ขอทำฝั่งเดียวแล้วกันนะคะ ปกติเนี่ยต้องทำสองข้างเนาะ สลับซ้ายขวาใช่ไหม หรือใครมี2อันก็สามารถที่จะทำพร้อมกันได้ค่ะ มาเริ่มที่ตรงบริเวณใต้คางนะคะ ตรงบริเวณใต้ปากตรงนี้นะ ใต้ริมฝีปากด้านล่างค่ะ กดลงมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ได้3แนวนะ วางเอียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากขึ้นมา หลักการค่ะก็คือเราจะ ลากนะคะตาม แนวของกล้ามเนื้อนะคะตามแนวของกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นการยกกระชับใบหน้าด้วยเช่นกันก็จะเอาขึ้นมาทางด้านบน แบบนี้ค่ะ แนวละประมาณ 3-5 ครั้ง บริเวณด้านหน้าใบหูนะคะอาจจะเบามือนิดหนึ่งเพราะตรงนี้เนี่ยมันมีเส้นประสาทอยู่กดแรงไปอันตรายได้นะคะกดช้าๆกดช้าๆเดี๋ยวหมอขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะเผื่อใครมีคำถามอะไร ลากมาสมมุติว่า 5-10 รอบ ประมาณ 3-5 รอบประมาณนั้นนะทีนี้ก็มาแนวถัดไปค่ะตรงนี้นะคะแนวมุมปากค่ะแนวมุมปากลากมาได้ ขึ้นมานะคะแนวมุมปากลากขึ้นมา เบาๆค่ะ เราทำแค่เบาๆก็ได้แรงเยอะแล้ว ไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องกดแรงเลย เสร็จแล้วแนวใต้ตาค่ะ นี่นะคะ แนวใต้ตา จริงๆถ้าทำจริงๆแนะนำให้ทำสลับ ซ้ายขวานะคะทำฝั่งซ้ายเสร็จไปทำฝั่งขวาต่อ อันนี้เราสาธิตให้ดูเพียงข้างเดียว โอเคมาต่อกันที่คิ้ว เราวาง อันล่างสุดไว้ตรงคิ้วนะคะแล้วก็ลากลงมา เบาๆค่ะทุกคน อีกแนวหนึ่งค่ะตรงบริเวณนี้นะ แนวไรผมอันสุดท้ายค่ะก็จะอยู่ตรงกับแนวไรผม แล้วก็ลากมา ลากมาค่ะ เสร็จแล้วเราอาจจะเน้นตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะขมับนะคลึงเป็นวงกลม บางคนตรงนี้เกร็งตึงมากเลยค่ะใครที่มีปัญหาความเครียดอย่างเงี้ยนอนไม่หลับขมับมันก็จะตึงได้นะ ระหว่างนี้ใครมีปัญหาอะไรหรืออยากถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อย่างที่แจ้งไปสามารถใช้ได้หลายส่วนไม่ว่าจะเป็น ศีรษะใบหน้า นะคะแขนขาหลังใช้ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ทุ่นแรงได้ดีมากจริงๆก็แนะนำให้ใช้ร่วมกับการนวดด้วยมือ ก็จะสามารถทุ่นแรงในการนวดลงไปได้อย่างมากเลยค่ะ ใครสนใจอยากซื้อพร้อมทั้งคู่มือวิธีการใช้งานค่ะเราก็จะมีให้นะคะจะมีเป็นคอร์สแถมไปให้ด้วยวิธีการใช้งานในการรักษาโรคทั้งหมด10โรคค่ะ โอเค เรียบร้อยทำทั้งสองข้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์นิดนึงใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ยสำหรับในวันนี้ หรืออยากให้สาธิตตรงไหน ร่วมด้วยไหมคะ นะคะ โอเค ในทีมีคำถามอะไรไหมคะไม่มีแล้วเนาะ นะคะใครที่เคยซื้อไปแล้วนะก็ถ้ายังไม่ได้เข้ากลุ่มทักมาหาลิสานะคะว่าซื้อไปแล้วขอเข้ากลุ่มเรียนค่ะในกลุ่มตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ600คนแล้วนะใครสนใจก็จริงๆเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด3แบบนะคะ3แบบนะคะ คุณคลุยบอกว่าใช้ดีจริงๆครับขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ดูเหมือนเขาจะเล็กนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าใช้ได้ทั่วร่างกายเลยใช้กับศีรษะได้คอบ่าไหล่ได้แขนได้ขาได้หลังได้ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ทุ่นแรงได้ดีมากๆปกติแล้วเนี่ยเขาจะมี3หัวนะคะซึ่งแต่ละหัวเนี่ยมันก็จะมีความเหมาะสมที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นหัวแบบกลมแบบเนี้ยนะคะถ้าจะให้แนะนำอ่ะจริงๆมันใช้ได้ทั้งหมดแหละแต่ถ้าจะให้แนะนำว่ามันดีกับส่วนไหนนะคะก็เน้นว่าตรงบริเวณศีรษะและใบหน้าค่ะเพราะว่าหัวมันมีความมนมันลดการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งเราจะใช้ในตำแหน่งของใบหน้าศีรษะต่างๆบริเวณคอนั่นเอง แล้วก็มันจะเป็นหัวที่ อีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นหัวที่มันเป็นตรงๆนะคะตรงๆนั้นนะคะก็แนะนำว่า ใช้สำหรับกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะเพราะว่าบางจุดเนี่ยเราต้องการลงแรงไปนะคะถ้าหัวมันตรงเนี่ยมันจะลงแรงได้ลึกมากกว่าได้ถึงจุดมากกว่านั่นเองสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะเดี๋ยวยินดีแนะนำให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะ โอเค ถ้าคนหัวล้านจะดูไรผมตรงไหนคะนะคะ ไรผมใช่ไหมคะก็ สามารถที่จะกะขึ้นมาได้นะคะจากตรงบริเวณหน้าผากของเรานั่นเองเนาะ โอเคมีคำถามอะไรอีกไหมเอ่ย ขออนุญาตแชร์ด้วยค่ะอาจารย์ยินดีค่ะยินดีนะคะใครเข้ามาแล้วแชร์ได้นะคะหรือว่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังได้ค่ะวันนี้มาแชร์วิธีการใช้งานตรงสำหรับแท่นนวดจริงๆจะบอกว่ามันมีการใช้งานที่หลากหลายนะคะเทคนิควันนี้ที่เอามาแชร์เนี่ยเป็นเทคนิคพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทำได้แบบง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ช่วยอะไรตรงไหนก็ยินดีนะคะทักมาได้เลยค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ